โอเคทุกคนใครอยากเล่นด้วยเข้ามานะเอานกไปพี่ด้วยนะใช่เดี๋ยวโดดถึงไหมเนี่ยจ๊อบเราโดดถึงไหม
มันมีเครื่องดีดที่เครื่องดีดได้
เต้น
เสียงเบอร์
เอาค่ะวิ่งแบบพี่ตูนค่ะ วิ่งค่ะ
พี่ข้างหลังเต็มแบบประโยคเลยอ่ะ
แลนค่ะแลนแลนแลน
ดูพี่สะพานเต็มเลย
ไอ้เอ้า
โทษทีจ้า เฮ้ยจ๊อบอ้าว จ๊อบไม่ต้องมาจ๊อบไม่ต้องมา จ๊อบไม่ต้องมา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 
โอ้พี่วิวโคตรเยอะเลย
เรียบร้อยจ๊อบ อ้าวติด
ดีไปแล้ว
โอ้ยเจ็บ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 ไปทำไมไปทำไมจะไปทำไมสิพี่บอกไม่ต้องมา
พี่ดีดีอ้าว
เอ้า โดดไปทำไมพี่บอกแล้วไม่ต้องมา
ว้ายกระเบิด
เรียบร้อยคุยคนละภาษาแล้วครับจังหวะนี้ครับเรียบร้อย
โอ้
แล้วโดดไปทำไมนั้นพี่โดดออกมาแล้วโอ้โห เครียดเลย
พี่ผิดหรือว่าพี่วิวจะหลุด
ไม่ได้ไปพี่บอกว่าไม่ต้องมา พี่ชูเองพี่ชูเอง
โอเค
เฮ้ยอยู่ดีๆเหรียญครบเฉยเลยคนดู <laughs> พี่จ๊อบอะไรอ๋อไม่ไม่จ๊อบน่าจะตามมาแต่ว่าซีอ่ะคนมาทีหลัง แต่จ๊อบตามติดแต่ซีอ่ะงงๆ
ใช่
<laughs> จ๊อบพี่ไม่ได้ยินเองพูดอ่ะมันเป็นเสียงดำน้ำอ่ะ ไอวอลเลยสิ เฮ้ยเฮียเฮียเฮียนั่นไง ทิ้งไอวอลต้องกลับมา mark แล้วก็ตายเพราะทิ้งไอวอลสุดยอด หงุดหงิดบนหลังคาบนหลังคา คือพี่ตายเพราะกลับมา mark ice wall ว่ะสุดยอดไปเลย
เฮ้ยมันดีดมา
ใช่ไงออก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  เฮ้ย เหนื่อย เย้พี่จ๊อบขอบคุณครับ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเอา เอาเลยเด็กๆเต็มที่นะสู้ๆเป็นกำลังใจ
ดาวสองดาวสองดาวสอง
ไปด้วย
ตรงตรงตรงพี่ยอมตรงตรง
โอ้ยแม่งมันกระโดดตามมาแล้วโอ้โหมันกระโดดไม่ทันบอกแล้ว
ตาย
เย
เยี่ยมเอาไปเลยนิ้วโป้งแล้วส่งนิ้วโป้งเอาไปเลย
้ เย้ ชุบพี่จ๊อบเฮ้ยเดี๋ยวพี่ชุบวงให้เอาเปล่า
ประมาณ8อะ
ถ้าเราอยากได้คิวเราต้องกลับไปล่าคน พี่เชื่อมั่นว่าเราชุบพี่ได้
พี่วิวขอร้องพี่เต็มที่300
โอ้อยู่ไหน
พี่วิว
เออ
พี่จ๊อบเย็น
มอสชอบแมว
ก็จะใส่มา
จ๊อบจ๊อบ
เธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่น นอกหนึ่ง
ว้าย
ดาวสวย มีกี่ตัวพี่วิว
ไม่รู้เห็นตัวเดียว
อุ้ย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 
จะเจอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
ผมว่า
อย่าเล่นกับกว่านั้นได้ไหม
มาแล้ว
ตัวเดียวแล้วเนี่ยนี่คือตัวเดียวนะ
เห็นตัวเดียว
เล่นเหลือแค่นั้น
อยู่ซ้ายมือไม่พี่ตก
เลย พามัน เอ๊ะ มันจะดีนี้ ไม่ปล่อย
เปิดแล้วหนีเลยสอง
ตาม ไปแล้วอะ
ยัง
ตามเดี๋ยวผมไม่ปล่อยเอ้ยพี่มันมีสามมันมีสองตัว
มีอีก
เกิดดาวแล้วไหมล่ะ
ดาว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 
ไอตัวนี้อยู่ไหนอะ
ตัว
มันอยู่ตรงแถวๆนู้นนะพี่เดี๋ยวผมดีดกลับ
ต้องกลับมา
มันไปตู้ชุบข้างล่างจอบตู้ชุบข้างล่างจอบโดดไปเอามันตู้ชุบข้างล่างเนินน่ะ
ผมเองพี่วิว เดี๋ยวผมดีดไปให้แป๊บนึง
โอ้ยขาสับหัวไปตายไหม
โอ้ยชูคนหนึ่งสี่สวน
โอ้ ยสวย
แล้วก็ชูสองนิ้ว
ไปไหนดี Come on สวย
ไม่ได้ไกล
ปีหนึ่งแล้วอะ
มาละครับ
เอ้ยพี่บ้านชูบ้านชูมีตัวหนึ่งมันยืนนิ่งเลย
ลืม ชุดแดงแดง
บ้านนี้บ้านนี้ฮิว
บ้านชูบ้านห้อง
ข้างหลังข้างหลัง
ห้องประตูอะ ตัวนึง
นี่เสียละ
มันไปมันวิ่งออกแล้ว
นี่ไง
ยาย
ตัวผมพี่ตัวผม
หนึ่งสี่ไม่ถือว่าลูก
ฉันเองเป็นคนผิด <laughs> ก็ไม่ได้ลุมนะ
ยิงมาใจเอ็ดตัวน่าจะมีหัวร้อนไอตัวนั้น
ไม่ร้อนหรอกน่าจะแบบโอ้เอาไปเลย
แบบ
ยอม
เดี๋ยวผม
เฮ้ยน้องชายเราเข้าวงดีกว่าเข้าวง
เฮ้ยสุสานก็มีพี่
22คน 22คน
จ๊อบสุสานก็มี สุสานเยอะจัดเลย
โอ้ยดีดเลย ไอ้มีตัวเพิ่งโดนมีตัวเพิ่งโดน
อ้าวติดไป
ไปโลด
เฮ้ยบนหัวพี่บนหัวพี่ มาทำไมก่อนพี่มาทำไมก่อน
เดี๋ยวผม มาบ้านดำ หลังคามันเอา
น็อกน็อกจ๊อบน็อก
โอ้ที่ตรงนี้เลย
เฮ้ยเหี้ย จ๊อบครับพี่ไม่โดน
หลังข้างพี่เว้ยหลัง
หลังคาน็อก เฮ้ยมันโดดขึ้น
ดาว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 ตรงนี้ดาว
มันโดดขึ้นมันโดดขึ้น
เอ้า 110
ดาวหมด
หมาพี่วิว110แปด 148 148
148เหรอได้
ตอนเนี้ยใครไม่รู้กดห้าปะเนี่ยแหลกแหลก
ไหวไหมเดี๋ยวผม
ไปด้วยจับด้วย
เจ็บเจ็บ
เอ้า
ตายตายโอ้โหโอ้โห
โดดขึ้นมาทำ
โคตรเดือดเลยตาเนี้ย ผมว่าต้องตีลงบาง
ตีโรงพยาบาลเลยเหรอบาปเปล่าอะไรจะวุ่นวายขนาดนี้ <laughs> เออเออ
จะดาวจะดาว
หมายถึงเขาเหรอน่าจะซีนะ
ไม่ หมายถึงผม
มาละจ้าออนไม่เว้ยโอ้ยหน้าพี่
โอ้ย
เออมาไง
อุ้ยพี่มันมีหลายตัว
น็อกน็อกน็อก
เรือเพิ่งโดดอยู่พี่
ดาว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 
โอเคโอ้ยจ๊อบเอ้ยจ๊อบเอ้ยจ๊อบจ๊อบจ๊อบไหนวะ จ๊อบอย่างเดียวเลยจ๊อบโทษที มันยิงพี่มาจากตรงไหนไม่รู้ <laughs> ไหนใครไปอะดอบนักแข่งเหรอ
บนบ้านพี่บนบ้านเยอะบนบ้านเยอะ
ดาวมาดาวหนึ่ง
หน้าต่างพี่ตรงหน้าต่างหลังนั่นน่ะ
พี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะระเบิดน้ำแข็ง
ยิงไป7แล้วอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าพี่มี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โคตรเดือดเลยตาเนี้ย
เฮ้ยมันถอยรถลงเนิน
ยิงรถได้
เดี๋ยวผมล็อกตัวรถ
หลังกล่องหน้าพี่มีอ่ะ เฮ้ยมันขับรถชนว่ะ
จ๊อบ
เฮ้ยน้อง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 
ฟิวหลังพี่ฟิวหลัง
เฮลบาดเจ็บสาหัส
กำลังเข้า
มาแล้วไหน
มีอยู่แม่
ดาวดาว
เออเดี๋ยวเดี๋ยววิวีตึงเว้ยเกมเนี้ยงงอ้าวไม่ใช่มันตายแล้วนี่หว่าโทษทีไม่ได้ซ้ำนะ ตายตอนไหนวะไอ้หนุ่ม
พี่
ก็พี่ยิงเม็ดเดียวเลย
ไม่
อ๋อหมายถึง
เฮ้ยขวาขวาขวาข้างนอกวงปักธงก่อน อ้าวโห เกมนี้วิวีตึงนะ
เอาไปเล่นไปเกมนี้ผมตึงมาจัดเลย
เฮ้ย
โอ้ไอมอไซค์มันก็ปวดได้ปวดดี
มันจอดมันจอดมันจะชุบมันจะชุบ
ตาย
อ้าว
ห่วงตัวเดียว
ตายดิยิงเท่าไหร่นั้นแล้วอ่ะ
พี่วิว
อ้าว
เอ้ยตรงพี่จ๊อบตรง
เลซี่ตายตอนไหนอะ
รถชนพี่
ข้างหน้าพี่จ๊อบอะ
ตรงกลางจ๊อบ
ถอยเองถอยเองถอยถอยถอยเลยถอยเลย เอา
เอ้ยตึงนะเกมนี้ตึงนะปกติ stream 9 โมงน้องธันวาวันนี้ตื่นสาย <laughs> วันนี้พี่มาสายพี่มา10 โมงนิดนิด ไหนใครใครเยอะสุดไหนเบิ่งสิเบิ่งสิ เบิ่งเบิ่งโอ้ยสู้สี่บ่ได้อ่ะค่าน้อยกว่าสี่หนึ่งเคโอเคขอบคุณที่มาเล่นด้วยนะครับเด็กๆ